นะចំពុកទី2នាងអរពិមតាំងចិត្តអធិដ្ឋាន เนื่องด้วยนางเป็นสตรีโสภียิ่ง ต่อตู นะตอนที่สอง นางอรพิมตั้งจิตอธิษฐานกี่เฮาท่าตอนนางอรพิมตั้งจิตอธิษฐาน เบอร์ใหญ่ตามภาษาเขมรสะแตยืงถ้า จมปูกีปีร นะจมปูกีปีรเนียงอรพิมตั้งจิตอธิษฐาน เนียงอรพิมตั้งจิตอธิษฐาน นะถ้าอย่างนั้นภาษาไทยกีทา เนื่องด้วยนางเป็นสตรีโสภียิ่ง เป็นขวัญมิ่งเชยชิดพิสมัย นึกคำนึงถึงเรื่องความปลอดภัย จึงตั้งหทัยอธิษฐานเปล่งวจี เปิดภาษาเขมรยืงกีทา
มาพุ่นข้างล่างเพิ่นมีเขียนไว้ว่า
ดอยเฮดเนียงเจียสตรีละอ เชิดชายนะ
กระโดง
เจียประลึงแก้ว เทือบประดิษฐ์ประดัดเสน่หา นึกระลึกดอลเรื่องสดาย สัจกระได อภยนตราย เทือบแต่ตั้งจด อธิษฐาน โอ้ยคืน สามี บัญเจงเวียจาโมเจ นี่คือจบ จำปุกที่ปีหรือจบตอนที่2